สวัสดีครับผมอาจารย์เล็กพลิกชะตาพารวยนะครับวันนี้จะมาทำนายดวงชะตาเกี่ยวเรื่องของความรักครับมาดูวันแรกกันเลยนะสำหรับใครก็ตามที่เกิดวันอาทิตย์นะครับหยิบได้ไพ่หมายเลขห้าสิบห้านะฮะไพ่ใบนี้นะครับก็จะมีผู้หญิงสองคนนะครับกำลังมองหน้ากันแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะฉะนั้นภาพรวมความรักนะครับจะออกมาค่อนข้างดีเป็นไปตามที่ต้องการเป็นไปตามที่คิดและค่อนข้างมีความสุขสำหรับชาววันอาทิตย์นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์หยิบได้ไพ่หมายเลขสามสิบเก้านะครับจะเห็นว่าพื้นหลังเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีการยื่นของกันอยู่นะฮะมียื่นพวงกุญแจมียื่นในส่วนของเงินขึ้นมาเพราะฉะนั้นภาพรวมของความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับจะเป็นการยื่นหมูยื่นแมวอยากได้อะไรต้องมีอะไรสักอย่างมาแลกเปลี่ยนนั่นเองและไพ่ใบนี้สื่อถึงเรื่องของสิบแปดบวกยี่สิบห้าบวกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูดีๆว่าคุ้มไหมที่จะแลกนะครับผมสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารหยิบได้ไพ่หมายเลขยี่สิบเก้านะครับพื้นหลังเป็นสีแดงนะครับแล้วก็มีรูปปืนอยู่เพราะฉะนั้นเกี่ยวเรื่องของความรักนะฮะก็แนะนำว่าค่อยๆคุยกันนะครับอย่าใช้อารมณ์ในการคุยเด็ดขาดนะครับเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะฮะและถ้าเกิดว่าไม่คุมอารมณ์ไม่ใช้เหตุผลในการคุยมีเกณฑ์ถึงขั้นเลิกลาได้ผู้ที่เกิดวันพุธนะครับหยิบได้หมายเลขสามสิบเอ็ดนะฮะอันนี้ก็ต้องใจเย็นๆเหมือนกันเพราะจากรูปที่เห็นนะครับก็ต่างคนต่างมีจุดยืนนะมีจุดของตัวเองของฉันถูกของเธอถูกนะต่างคนต่างไม่ยอมกันเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆคุยและอย่าใช้อารมณ์ในการคุยนะครับไม่งั้นเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับหยิบได้ไพ่หมายเลขยี่สิบสองครับไพ่ใบนี้นะฮะจะเป็นไพ่หมอดูนะฮะจะเป็นผู้หญิงมียิ้มด้วยแล้วก็มีขยายตรงบริเวณดวงตาด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องความรักนะครับของชาววันพฤหัสนะฮะเรื่องความรักจะอยู่ในสายตารู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะเป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นไปในทิศทางที่บวกนั่นเองนะเพราะว่ามีการยิ้มอยู่นะภาพรวมความรักของชาววันพฤหัสถือว่าดีผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับหยิบได้ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบห้าครับจะเห็นว่ามีคันเบ็ดอยู่แล้วก็มีเงินอยู่ในคันเบ็ดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะระวังตกหลุมพรางดีๆสำหรับใครที่เข้ามาหาเราช่วงนี้ใครที่โสดอยู่มีคนเข้ามาระวังให้ดีเขาเข้ามาเพื่อหวังอะไรจากเราสักอย่างแน่นอนนะครับอย่าหลงกลเป็นอันขาดให้คิดก่อนที่จะตัดสินใจให้ใช้เหตุผลแทนการใช้อารมณ์ความรู้สึกนะครับและผู้ที่เกิดวันเสาร์นั่นเองนะครับหยิบได้หมายเลขยี่สิบแปดนะครับจากรูปที่เห็นนะครับจะมีชายสูงวัยหน้าตาเคร่งขรึมนะครับแล้วก็มีลูกสาวอยู่ด้านหลังยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับภาพรวมความรักนะอาจมีอุปสรรคบ้างนะฮะก็ใจเย็นๆนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปลุยไปเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะความรักจะดีจะสวยงามแน่นอนสำหรับชาววันเสาร์นั่นเองนะครับก็จบไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับการทำนายดวงชะตาอาทิตย์นี้เกี่ยวเรื่องของความรักนะครับอย่าลืมติดตามเพจ updateดวงนะครับแล้วก็เจอกับผมใหม่ได้นะฮะ